อาจารย์ป๊อกปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้านะฮะคือเมื่อก่อนนี้แกบอกจะไม่อยากจะพูดเรื่องพรรคก้าวไกลแล้วไงใช่ไหมเคยทวิตทีหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ครั้งนี้ออกมาเอาข้อความที่คุณไอติมทวิตเอาไว้เนี่ยใน X แกมารีทวิตเลย
เออ
และอาจารย์ป๊อกก็เขียนแบบนี้บอกเห็นใจผลิตและรองโฆษกนะฮะรวมถึงสสหญิงอีกหลายคนที่ต้องมารับหน้าที่แบกอะ มาถึงเรื่องสสฝั่งธนที่ถูกกล่าวหาว่ามีการล่วงละเมิดอดีตทีมงานหญิงนะฮะไม่ใช่แค่คนเดียวคือตอนนี้ปรากฏข้อมูลอย่างน้อยๆเนี่ยสามคนด้วยกัน
ค่ะ สามคนแล้วนะ
สามคนด้วยกันนะครับก็มีการนำเรื่องไปร้องกับกรรมการสอบวินัยของทางพรรคก้าวไกลคือก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่สิบสองคุณไอติมเคยมาบอกเรื่องนี้กับสังคมแล้ว
ใช่
ว่ามันมีอยู่แต่ยังไม่เป็นข่าวคือตอนนั้นเป็นการสอบเรื่องสสแจ้
ค่ะ
คนนี้สสแจ้ก็อัดคลิปของตัวเองนะครับยืนยันว่ามันเป็นเรื่องเก่าอะไรแบบนี้
อืม
แล้วคุณไอติมก็เลยเอาเรื่องสสแจ้เนี่ยมาพูดแล้วบอกมันยังมีอีกเคสหนึ่งได้รับการร้องเรียนแต่ยังไม่ระบุ
ค่ะ
ล่าสุดมันขยายไปกว่านั้นนะครับ บอกเป็นสสฝั่งธนของพรรคก้าวไกล ในทางการข่าวคุณผู้ชมฮะ อันนี้ไม่ใช่สสพงษ์พันธ์นะคุณพงษ์พันธ์เป็นหนึ่งในสสฝั่งธน คือพงษ์พันธ์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราไปคุยกับเขา
ค่ะ
นะครับว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้สสฝั่งธนเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ผู้ชายมีหกคน
หกคน
หกคนด้วยกันไล่เลียงคุยกันไปเลยเราอะสสนะฝั่งธนเนี่ยนะครับคุณพงษ์พันธ์ก็เป็นหนึ่งในสสฝั่งธนเขาบอกผมไม่เกี่ยวสสที่เหลือเสียหายไปด้วย
เออ ค่ะ <laughs> เออ
ไอการขุดเรื่องนี้ขึ้นมาโอเคแหละมันก็เหมือนกับการจ้องทำลายพรรคก้าวไกลใช่ไหม
ค่ะ
แต่เขาก็ยืนยันว่าในฐานะที่เขาเป็นผู้ชายเนี่ยไอการคุกคามผู้หญิงมันไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม
เขาก็เลยเรียกร้องให้กรรมการวินัยของพรรคเนี่ยออกมาประกาศผลเลยระบุให้ชัดเลยว่าเป็นใครสสฝั่งธนคนอื่นเขาจะได้ไม่เสียหายไปฟังคุณพงษ์พันธ์พูดเรื่องนี้ก่อนนะครับ
หนูก็เลย
ก็ก็มันมีมันมีแค่หกคนแหละครับ มันก็หนึ่งในหกคนนั่นแหละนะครับ ครับ ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่าเออเอาถ้าถ้าถ้าจะผิด หรือว่าจะถูกคือเออก็ต้องรีบประกาศมาเร็วๆครับ เพราะว่าไอ้คนที่เหลือบางทีก็เดากันไปต่างๆนานาใช่ไหมแต่ว่าจะผิดหรือจะถูกเนี่ยหมายถึงตัวผู้หญิงจะผิดหรือผู้ชายจะผิดเนี่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ทางทางพรรคก็จะเร่งเร่งสรุปมานะครับ ผิดจะต้องอะไรยังไงบ้าง หรือว่ามันแบบเอ่อไม่ผิด เพราะเรื่องอะไรอะไรยังไงก็ก็แจ้งมาครับ
อันนี้หนึ่งในหก
หนึ่งในหก
เออ
อ่าอ่าไม่แบบไม่หกหักหักนิ้วไปหนึ่งแล้วอ่ะอ่ะเหลือห้าห้าห้าเอาห้าแล้วมีคนหนึ่งพี่โจ
หักนิ้วไปหนึ่งเหลือห้า เออเออ ครับ
สสฝั่งธนไปดูสสบางแคภาษีเจริญพรรคก้าวไกลคนหนึ่งคุณธัญธรธนินวัฒนาธรค่ะโอ้เมื่อวานเห็นว่าทีมการเมืองของเราพยายามติดต่อใช่ไหมสอบถาม
ติดต่อจริงๆเราคุยได้หลายคนน่ะแต่เมื่อวานเนี่ยติดต่อคุณอาร์ตไม่ได้
อ่า อ่าอ่าแล้วล่าสุดมีการโพสต์ผ่านทาง X นะคะ Twitter เดิมเนี่ยบอกว่าผมขอปฏิเสธเช่นกันครับขออภัยที่พลาดการติดต่อหลายๆสายในวันนี้เนื่องจากติดภารกิจทั้งงานในสภาและก็งานในพื้นที่
อืม
กรณีนี้เป็นการกระทำที่ยอมรับไม่ได้ขอให้เป็นหน้าที่ของพรรคที่จะชี้แจงเมื่อได้ข้อสรุปข้อเท็จจริงในกรณีนี้ครับชัดเจนแล้วคุณธัญธรไม่เกี่ยว
อืม อ่าอ่าทีนี้จริงๆเขาก็ค่อนข้างชัดเจนแหละเขาโฟกัสไปที่สสคนหนึ่งนะครับในพรรคเขาก็เรียกสอบพฤติกรรมเป็นยังไงฮะเราได้รับการยืนยันข้อมูลจากกรรมการสอบวินัยของพรรค
อ่า อืม ค่ะ
แล้วเพราะว่าเขาเชิญผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยมาสอบเมื่อวานนี้ หกชั่วโมงด้วยกันนะฮะรวมถึงสสคนนี้ด้วยพฤติกรรมก็ตรงกันแล้วแหล่งข่าวของเราก็ยืนยันข้อมูลฮะนี่ครับตามนี้เลยก็คล้ายๆกันตีสนิท
ค่ะ
แต่เนื้อต้องตัวชวนมาทำงานเป็นทีมงานหลังเลือกตั้งบางคนชวนเข้ามาทำงานใกล้ชิดขึ้นมาอีกบางคนก็ไปส่งรับจากที่บ้านไปส่งอะไรแบบนี้ถามซอกแซกเรื่องแฟนเรื่องส่วนตัว
อ๋อ ค่ะ
นะฮะชวนบางคนนี่เนี่ยโดนแต่เนื้อต้องตัวจะโดนกันหมด ชวนไปเที่ยวกลางคืน
อ๋อ
ดื่มเหล้ากัน
อ๋อ
ผู้หญิงเขาไม่ยอมไงฮะ
ค่ะ
มีเขาก็บางคนก็มาบอกว่าขอไม่ให้เอาเรื่องแบบช่วยบอกว่าเป็นสมยอมได้ไหม
อืม
อะไรแบบลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะบางคนนวดให้
อืม
เออนี่คือข้อมูลเนี่ยเราตรวจสอบไปยังกรรมการวินัยแล้วเขาก็ยืนยันว่าผู้เสียหายให้การถึงพฤติกรรมแบบนี้จริงๆเราก็เลยคุยเพิ่มเติมกับทนายแจมทนายแจมคือใครคือคุณศศินันท์ธรรมนิธินันท์สสกรุงเทพซึ่ง แกก็เป็นกรรมการวินัยของพรรคด้วย
ค่ะ
วันสิบสองที่ผ่านมาเนี่ยแกก็แถลงพร้อมกับคุณไอติมมารอบหนึ่งแล้วใช่ไหมเรื่องสสแจ้ทนายแจมก็เลยมาเล่าให้เราฟังถึงหกชั่วโมงที่คุยกันเมื่อวาน
อ่า
เขาบอกสอบ ทางผู้เสียหายก็เล่าตรงกับข้อมูลที่เราให้มาสักครู่
ค่ะ
ว่าพฤติกรรมสสรายนี้เป็นอย่างไรนะครับ หรือเชิญสสคนนี้มาให้ข้อมูลแล้วบางส่วนแต่คุณแจมขอทีมข่าวเราแบบนี้
อืม
บอกอย่าเพิ่งพูดชื่อเลยได้ไหมอ่ะนะครับเพราะอะไรไม่ใช่อะไรหรอกไม่ได้ปกปิดอะไรแต่ไม่อยากให้กระทบกับผู้เสียหายไปมากกว่านี้
อืม
รอผลการสอบมันเสร็จสิ้นก่อนนะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้ กระบวนการสอบเนี่ยไม่ได้ล่าช้าแต่บางอย่างมันก็มีข้อจำกัดไง
ค่ะ
คือกรรมการวินัยของพรรคเขาก็ไม่ใช่ตำรวจ
อืม
เรื่องอำนาจหน้าที่ทางกฎหมายแบบนี้นะครับก็รอผู้เสียหายมาให้ข้อมูลแล้วบอกนี่คือเคสแรกนะที่พรรคก้าวไกลเร่งดำเนินการโดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนเอกสารเลย
ค่ะ
นะครับในฐานะที่เธอเนี่ยเป็นกรรมการวินัยด้วยเป็นผู้หญิงด้วย
อ่า
เธอก็ไม่อยากเห็นเรื่องการคุกคามทางเพศเนี่ยมันเกิดขึ้นหรอกนะครับ
อืม
ล่าสุด คุณไอติมพาริศ วัชรศิลป์
ค่ะ
ซึ่งเป็นโฆษกรองโฆษกพรรคเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันผ่านทาง X นะครับ
ใช่ค่ะบอกเลยนะเนี่ยกรณีนี้มันเป็นกรณีเดียวกันกับที่พรรคเคย พูดเอาไว้ตอนแถลงเมื่อตอน
ใช่
สิบสอง ตุลาคมนะคะว่ามีข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามของสสอีกหนึ่งคนซึ่งอยู่ในกระบวนการการสอบสวนและตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปรากฏตามสื่อสาธารณะ
ครับ อืม ครับ
และตอนนี้คณะกรรมการวินัยของพรรคค่ะพูดคุยกับผู้ร้องเรียนทั้งสองท่านแล้วนะ
ฮะ
ผู้ร้องเรียนนี่ถือว่าเป็นผู้เสียหายนะ
ผู้เสียหายฮะ
ใช่ไหมคะเขาคุยแล้วรวมไปถึงสสคนที่ถูกร้องด้วยว่าให้เข้ามาชี้แจงก็มาชี้แจงข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ยังเหลือผู้ร้องเรียนอีกหนึ่งท่านค่ะที่ทางคณะกรรมการวินัยเนี่ยจะนัดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมวันจันทร์นี้นะคะ
อืม
ยี่สิบสาม ตุลา ทางด้านคุณภริศบอกว่ายืนยันว่าการคุกคามถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงและยอมกันไม่ได้ถ้าหากสมาชิกคนไหนผิดจริงจะดำเนินการลงโทษทุกคนกับสมาชิกนะคะไม่สนว่ามีบทบาททางการเมืองอะไรยังไงแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายด้วย
อืม
นี่คือคุณภริศนะคะ
อาจารย์ป๊อกปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้านะฮะคือเมื่อก่อนนี้แกบอกจะไม่อยากจะพูดเรื่องพรรคก้าวไกลแล้วไงใช่ไหมเคยทวิตทีหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ครั้งนี้ออกมาเอาข้อความที่คุณไอติมทวิตเอาไว้เนี่ยใน X แกมารีทวิตเลย
เออ
และอาจารย์ป๊อกก็เขียนแบบนี้บอกเห็นใจพริตและรองโฆษกนะฮะรวมถึงสสหญิงอีกหลายคนที่ต้องมารับหน้าที่แบกอะ
แบกพรรค
แบกพรรค
โอ้โห
นายแบกนางแบกแบบเนี้ย
ค่ะ
อาจารย์ป๊อกบอกขอให้กำลังใจสสก้าวไกลเลยพยายามต่อสู้เรื่องนี้นะครับส่วนคนที่ถูกกล่าวหา หากตระหนักว่าทำผิดจริงคุณควรออกมาขอโทษผู้เสียหายขอโทษประชาชนขอโทษเพื่อนสสขอโทษพรรค ไม่ใช่ปล่อยให้พรรคและคนอื่นๆต้องมาชี้แจงไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนี่คืออาจารย์ป๊อกปิยบุตรนะครับบอกการกระทำแบบนี้มันไม่ใช่เป็นการปกป้องตัวเองไม่ใช่เพื่อปกป้องพรรคก้าวไกลแต่มันเป็นมาตรฐานความรับผิดชอบคุณต้องกล้าเผชิญหน้าต้องกล้าจะปรับปรุงแก้ไขเพื่อสร้างมาตรฐานให้พรรคและสังคมซึ่งเราก็ติดตามอยู่นะฮะเพจอีกเพจหนึ่งที่เกาะติดเรื่องนี้มาตลอดรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย
ค่ะ โอ้โห
วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร
ดิฉันเข้าไปดูละเข้าไปส่องเพจนี้ละ
เป็นไง แซบต่อเนื่อง
เห็นหน้าแบบที่ไม่ได้เบลอแบบเรานี่เลยนะ
อ่าคือก่อนหน้านี้ถูกระบุว่าเป็น ไอ โอ ร่วมกับฝ่ายทหาร
อืม
เอาผิดพยายามจะจับผิด ประเด็นคืออย่างนี้ฮะ มันต้องไม่มีควันมันถึงไม่มีไฟต่อให้มีเพจ
ค่ะ
ไอ โอ แค่ไหนเนี่ยถ้ามันไม่มีการกระทำไม่ดีอ่ะเป็นการใส่ร้ายป้ายสีอันนี้โอเค
อืม ค่ะ
แต่อันนี้ต้องตรวจสอบให้มันชัดว่ายังไงนะครับวันนี้เพจก้าวไกลโกหกอะไรยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลที่เก็บเอาไว้นะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกขอดูการตรวจสอบจากก้าวไกลก่อนเมื่อวานนี้โพสต์รูปไอติมพริษฐ์กับสส คนนี้นะครับกลุ่มสสแล้วกันตั้งคำถามว่าไว้ใจไอติมได้หรือไม่หนูไม่เชื่อมั่นในความเป็นกลางเลยค่ะ
อืม
หลังจากนั้นมาโพสต์เพิ่มเติมว่าเตรียมรูปเอาไว้เพียบขอก้าวไกลขยับก่อนว่าจะชี้แจงอะไรบ้าง
อือหือ
ตอนนี้เหมือนกับเก็บหมัดเด็ดเอาไว้
โอ้เริ่มอยากรู้แล้วเนี่ย อ่า
ล่าสุดวันนี้โพสต์ภาพทิมพิธากอดคอสสอีกสองคนมีคุณไอซ์คนหนึ่งแล้ว แล้วเขียนอย่างนี้ครับความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนเช้านี้เดี๋ยวขอซักผ้ากรอกน้ำล้างจานให้เสร็จก่อนแล้วจะมาเล่นด้วยปิดท้ายชอบรูปนี้ดูอบอุ่นจัง โอ้โห
อืม นี่ในเพจเขาไม่ได้เบลอหน้าใช่ไหม
ไม่ได้เบอร์
เออแต่ว่าที่เราต้องเบลอเพราะมันเป็นทีวีไง
ใช่